ตำนานผาแดงนางไอ่ ภรรยาของผู้ครองเมืองเอกชทีตาหรือเรียกอีกอย่างว่าเมืองสุวรรณโคมีธิดานางหนึ่งชื่อนางไอ่ ซึ่งจัดเป็นหญิง ที่มีรูปร่างงดงามในวัยแตกเนื้อสาว ซึ่งจะหาสาวงามนางใดในสามไตรภพมาเทียบมิได้ความงดงามของเธอเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแดนไกลเจ้าชายหลายหัวเมืองต่างหมายปองอยากได้มาเป็นคู่ครองกันทุกคน ท้าวผาแดงเจ้าชายเมืองผาพงทราบข่าวเล่าลือถึงสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่ก็เกิดความหลงใหลใฝ่ฝันในตัวนางเป็นอย่างมาก จึงวางแผนทอดสัมพันธ์ไมตรีด้วยการส่งแก้วแหวนเงินทอง และผ้าแพรพันเนื้อดีไปฝากนางไอ่เมื่อมหาดเล็กนำเอาสิ่งของไปมอบให้แถม ยังได้บอกนางไอ่ถึงความรูปหล่อองอาจพึงผายของท้าวผาแดงให้ฟังเท่านั้นเองนางก็เกิดความสนใจและฝากเครื่องบรรณาการไปฝากท้าวผาแดงเป็นการตอบแทนด้วยยอ ท้าวผาแดงจึงขี่ม้าแอบมาหานางไอ่ และได้สมัครรักใคร่กันแล้วสัญญากันว่าจะทำพิธีสู่ขอและแต่งงานกันตามประเพณีในไม่ช้านี้ ฝ่ายท้าวพังคีลูกชายพญาศรีสุโธพญานาคผู้ครองเมืองบาดาลก็เป็นอีกตนหนึ่ง ที่มีความใฝ่ฝันอยากยนต์สิริโฉมของนางไอ่ ทั้งนี้เพราะเป็นเวรกรรมในอดีตชาตินั้นบันดาลให้มีอันเป็นไป โดยเรื่องมีอยู่ว่าท้าวพังคีเมื่อชาติก่อนเป็นชายหนุ่มที่ยากจน และเป็นคนได้เดินทางเที่ยวขอทานไปตามหมู่บ้านต่างๆจนมาถึงหน้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง และได้เข้าไปอาศัยช่วยทำงานให้บ้านของเศรษฐีโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย ทำให้เศรษฐีมีความรักใคร่เอ็นดูอย่างมากถึงกับยกลูกสาวสวยนางหนึ่ง ให้เป็นภรรยา ลูกสาวของเศรษฐีนางนี้คือนางไอ่ในชาติปางก่อนท้าวพังคีในชาตินั้นเป็นคนไม่เอาไหนแทนที่จะรักภรรยาลูกเศรษฐีกลับไม่สนใจใยดีไม่ยอมหลับนอนด้วยกันฉันสามีภรรยาแม้แต่ครั้งเดียว ภรรยาก็ไม่ปริปากบอกใครทราบปรนนิบัติสามีเยี่ยงภรรยาที่ดีเสมอมา อยู่มาวันหนึ่งท้าวพังคีก็คิดถึงญาติพี่น้องที่บ้านเกิดของตน จึงพาภรรยากลับไปเยี่ยมบ้านเศรษฐีผู้เป็นบิดาได้จัดแจงให้ลูกสาวหาบเสบียงอาหารตามผัวไปท้าวพังคีหนุ่มใบ้ก็ไม่เคยช่วยยอเหลือนางด้วยการหาบแทนเลยนางทนลำบากหาบของหนักข้ามห้วยและป่าเขาจนกระทั่งเสบียงอาหารหมดลงกลางทางท้าวพังคีเห็นมะเดื่อสุกเต็มต้นจึงขึ้นไปเก็บกินแทนข้าวฝ่าย นางไอ่ชะเง้อคอแหงนหน้าขึ้นมองท้าวพังคีผัวรักให้โยนลูกมะเดื่อลงไปให้กินบ้างแต่ท้าวพังคีกลับไม่ใส่ใจ เนื่องจากเป็นคนใจแคบกินอิ่มคนเดียวแล้ว ก็ลงจากต้นมะเดื่อเดินหนีไป นางจึงขึ้นเก็บกินเองเมื่อนางกินอิ่มแล้ว ก็ลงมาแต่ไม่พบท้าวพังคีจึงออกเดินตามหาแต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบ นางมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งพอเดินทางถึงต้นไทรริมฝั่งแม่น้ำนางจึงลงอาบน้ำและดื่มกินจนมีความสดชื่นขึ้นมา จึงตัดสินใจแล้วอธิษฐานว่าชาติหน้าขอให้สามีตายอยู่บนกิ่งไม้ และอย่างได้เป็นสามีภรรยากันอีกเลยด้วยแรงอธิษฐานของนางชาติต่อมาเจ้าใบสามีจึงเกิดมาเป็นท้าวพังคีส่วนเธอเองได้เกิดมาเป็นนางไอ่ ฝ่ายพระยาขอมเห็นว่านางไอ่ธิดาสาวผู้มีเรือนร่างและใบหน้าอันสิริโฉมหาหญิงใด ในล่ามาเปรียบเทียบมิได้ปัจจุบันเธอก็โตเต็มสาวแล้วจึงมีใบฎีกาแจ้งไปยังหัวเมืองน้อยใหญ่ให้ทำบั้งไฟมาจุดแข่งขันกันที่เมืองเอกชทีตาเพื่อจุดถวายพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้าบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่งหากบั้งไฟเมืองไหนขึ้นสูงกว่าคนอื่นก็จะได้นางไอธิดาสาวผู้เลอโฉมไปเป็นคู่ครอง พระยาขอมได้กำหนดวันขึ้น15ค่ำเดือน6เป็นวันงานทำให้เจ้าชายเมืองต่างๆทำบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนมาจุดแข่งขันกันอย่างมากมายบุญบั้งไฟครั้งนั้นนับเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่มโหฬารพอถึงวันงานผู้คนก็หลั่งไหลมาทั่วทุกสารทิศ ทั้งยังมีการแข่งขันตีกลองซึ่งคนอีสานเรียกว่าเสียงกองกันอย่างครึกครื้นหนุ่มสาวต่างเกี้ยวพาราสีกันอย่างสนุกสนาน บุญบั้งไฟในครั้งนี้แม้ท้าวผาแดงจะไม่ได้รับฎีกาบอกบุญเชิญให้นำเอาบั้งไฟไปร่วมงานด้วยก็ตามแต่พระยาของว่าที่พ่อตาก็ให้การต้อนรับท้าวผาแดงเป็นอย่างดี ฝ่ายท้าวพังคีเจ้าชายเมืองบานก็อยากมาร่วมงานกับมนุษย์เพราะต้องการยนโฉมนางไอ่เป็นกำลังและคิดและวางแผนในใจว่าบุญบั้งไฟครั้งนี้ข้าต้องไปให้ได้แม้พ่อข้าจะทัดทานอย่างไรก็ตามจากนั้นก็พาไพร่พลส่วนหนึ่งออกเดินทางขึ้นมาเมืองมนุษย์ ก่อนโผล่ขึ้นเมืองเอกชทีตาของพระยาของผู้เป็นใหญ่ท้าวพังคีก็พาบริวารแปลงร่างเป็นมนุษย์บ้างสัตว์บ้างส่วนท้าวพังคีได้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือกซึ่งชาวอีสานเรียกว่ากระฮอกดอนได้ออกติดตามลอบชมโฉมนางไอ่ในขบวนแห่ของพระยาขอมเจ้าเมืองไปอย่างหลงไหลในความงามของนางการจุดบั้งไฟแข่งขันเป็นไปอย่างสนุกสนานทุกคนใจจดจ่ออยากรู้ว่าบั้งไฟเจ้าชายเมืองไหนชนะและได้นางไอ่ไปครองซึ่งการจุดบั้งไฟครั้งนั้นท้าวผาแดงและพระยาขอมมีเดิมพันกันว่าถ้าบั้งไฟท้าวผาแดงชนะบั้งไฟพระยาขอมแล้ว ก็จะยกนางไอ่ธิดาสาวให้ไปเป็นคู่ครองผลปรากฏว่าบั้งไฟของพระยาขอมไม่ขึ้นจากห้างท้าวผาแดงแตกระเบิดคงมีแต่บั้งไฟของพระยาฟ้าแดดเมืองฟ้าแดดและของพระยาเสียงเหียน แห่งเมืองเสียงเหียนเท่านั้นที่ขึ้นสู่ท้องฟ้านานถึง3 วัน 3 คืน จึงตกลงมาแต่พระยาทั้งสองนั้นเป็นอาของนางไอ่เธอจึงไม่ตกเป็นคู่ครองของใคร เมื่อบุญบั้งไฟเสร็จสิ้นลงท้าวผาแดงและท้าวพังคีต่างฝ่ายต่างกลับบ้านเมืองของตนแต่ในที่สุดท้าวพังคีก็ทนอยู่บ้านเมืองแห่งตนไม่ได้เพราะหลงไหลในสิริโฉมอันงดงามของนางไอ่ จึงพาบริวารย้อนขึ้นมายังเมืองเอกชีตาอีก โดยแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกอย่างเดิม ส่วนที่คอแขวนกระดิ่งทองไปเกาะอยู่บนกิ่งไม้ใกล้หน้าต่างห้องนอนของนาง เมื่อเสียงกระดิ่งทองดังกังวานขึ้น นางไอ่ได้ยินก็เกิดความสงสัย จึงเปิดหน้าต่างออกไปดูเห็นกระรอกเผือกวิ่ง และเต้นไปเกาะกิ่งนั้นกิ่งนี้ ด้วยท่าทางน่ารักน่าเอ็นดู นางก็เกิดความพอใจอยากได้ขึ้นมา จึงสั่งให้นายพรานฝีมือดีออกติดตาม จับกระรอกเผือกให้ได้แต่จนแล้ว จนรอดนายพรานก็จับไม่ได้ เพราะความว่องไวของกระรอกเผือกตนนั้น นางจึงเกิดความไม่พอใจขึ้นมาแทนที่และสั่งให้นายพรานจับให้ได้ไม่ว่าจะจับเป็นหรือจับตาย นายพรานออกติดตามกระรอกเผือกเริ่ม ตั้งแต่บ้านพันดอนบ้านน้ำค้องก็ไม่มีโอกาสจับกระรอกเผือกเสียที ในที่สุดผลกรรมแต่ชาติปางก่อนตามมาทัน เมื่อกระรอกเผือกตัวน้อยหนีนายพรานมาถึงต้นมะเดื่อ ที่มีผลสุกเต็มต้นเจ้ากระอกน้อยก็ก้มหน้าก้มตากัดกินลูกมะเดื่อด้วยความหิวโหยนายพรานไล่ตามมาทัน ก็เกิดดักความโมโหที่จับเป็นไม่ได้ จึงตัดสินใจจับตาย ด้วยการใช้หน้าไม้อาบยาพิษยิงถูกกลางเจ้ากระรอกเผือกเต็มรักท้าวพังคีรู้ตัวดีว่าต้องตายแน่ๆจึงสั่งให้บริวารกลับเมืองบาดาลเพื่อนำเอาความไปเล่าให้บิดาทราบ และก่อนจะสิ้นใจท้าวพังคีก็แสดงอิทธิฤทธิ์ โดยร่ายมนต์อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของตนมีมากมาย 8,000 เล่มเกวียนมากพอเลี้ยงผู้คนได้ทั้งเมืองอย่างทั่วถึง เมื่อกระรอกเผือกสิ้นใจตายนายพรานกับพวกนักล่าฝีมือฉกาจก็นำเอาร่างของกระรอกเผือกไปชำแหละเอาเนื้อที่บ้านเชียงแหวเมื่อนายพรานปาดเอาเนื้อแบ่งให้ผู้คนทั้งบ้านใกล้บ้านไกลได้กินกันปรากฏว่าเนื้อของกระรอกน้อยก็เพิ่มขึ้นมาอย่างทวีคูณผู้คนในเมืองต่างพากันกินเนื้อกระรอกอย่างอิ่มมีพี่มันยกเว้นผู้คนที่บ้านดอนแม่ไม้ไม่มีผัวซึ่งอยู่กลางทุ่งหนองหานเท่านั้นที่พวกพรานไม่ได้แบ่งปันให้กิน ฝ่ายบริวารท้าวพังคีเมื่อกลับถึงเมืองบาดาลก็เล่าเหตุการณ์ท้าวพังคีลูกชายถูกนายพรานฆ่าตาย ให้พญานาคราช ผู้เป็นบิดาฟังบิดาท้าวพังคีก็เกิดความกริ้วโกรธโกรธาสั่งจัดบริวารเป็นริ้วขบวนกำลังยกพลโยทัพขึ้นไปอาละวาดเมืองพระยาของถล่มทลายให้หายแค้นพร้อมประกาศก้องว่าใครกินเนื้อลูกพังคีของข้าพวกมึงอย่าไว้ชีวิต พญานาคพาบริวารออกอาละวาดไปทั่วแดนเมืองเอกชาติทีเสียงดังครืนครืนฆ่าผู้คนตายไปอย่างมากมายสุดขนานับแผ่นดินเมืองพระยาของก็ล่มทลายลงเป็นหนองหานต้นลำน้ำเปล่า ส่วนบ้านดอนแก้วหรือดอนแม่ไม้แห่งเดียวที่ผู้คนไม่ได้กินเนื้อท้าวพังคีจึงไม่ได้ล่มทลายลงดังที่เห็นในปัจจุบัน ขณะที่บ้านเมืองกำลังล่มทลายเพราะอิทธิฤทธิพญานาคริสุทโธอยู่นั้นท้าวผาแดงก็ขี่ม้าบักสามโยอย่างมุ่งหน้าไปหานางไอ่ท้าวผาแดงเห็นนาคเต็มไปหมด และได้เล่าเรื่องที่พบเห็นให้นางฟังนางกลับไม่สนใจแต่ได้ทำอาหารที่มีกลิ่นหอมหวนเป็นพิเศษมาให้ท้าวผาแดงรับประทานท้าวผาแดงจึงถามว่าเนื้ออะไรจึงหอมนักก็ได้รับคำตอบจากนางว่าเนื้อกระรอกถูกนายพรานยิงตายนำมาให้ เท่านั้นเองท้าวผาแดงก็ทราบในทันทีว่าเป็นเนื้อของท้าวพังคีลูกชายเจ้าพ่อศรีสุโธเจ้าเมืองบาลบาดาจึงไม่ยอมกินอาหาร หาให้พอตกตอนกลางคืนผู้คนกำลังหลับสนิทเหตุการณ์ร้ายก็ได้เกิดขึ้นเสียงครืนครืนแผ่นดินถล่มดังมาแต่ไกลท้าวผาแดงก็รู้ในทันทีว่าเป็นการกระทำของพญานาคจึงคว้าร่างนางไอ่ขึ้นหลังม้าบักสามโคกหนีออกจากเมืองอย่างสุดฝีเท้าเพื่อให้พ้นภัย แต่นางไอ่ได้กินเนื้อกระรอกกับชาวเมืองด้วยแม้ว่าท้าวผาแดงจะควบม้าคู่ชีพไปทางไหนนาค ก็ดำดินติดตามแผ่นดิน ก็ถล่มทลายไปด้วยท้าวผาแดงความบุ้งไปภูผาน้อยต้นลำห้วยสามพาดเพื่อหนีไปยังเมืองผาพงพญานาคอก็ติดตามอย่างไม่ลดละและแปลงร่างเป็นขอนไม้อย่างขนาดยักษ์ย้ายขวางเส้นทางไว้ม้าบักสามก็กระโดดข้ามอย่างสุดฤทธิ์สองขาหน้าข้ามขอนไม้ไปได้แต่สองขาหลังคู่ขึ้นมาไม่ข้ามจึงทำให้ม้าเสียหลักล้มพังภาพลงอวัยวะเพศของม้าไปกระแทกกับภูผาน้อยเป็นร่องลึกลงไปและกลายเป็นต้นลำห้วยสามพาดมาตั้งแต่บัดนั้น ในที่สุดนางไอ่ก็ถูกพญานาคใช้หางฟาดตกลงจากหลังม้า และจมลงในน้ำตายไปต่อหน้าท้าว ผาแดงด้วยเหตุสุดวิสัยที่จะช่วยนางเอาไว้ได้เมื่อท้าวผาแดงกลับถึงเมืองผาพงก็คิดถึงนางไอ่มีรักข้าวปลาไม่กินร่างกายผายผอมเกิดล้มป่วยลงและตรอมใจตายตามนางไปในที่สุด เมื่อท้าวผาแดงตายเป็นผีก็ยังมีความอาฆาตเครียดแค้นพญานาคอยู่ไม่ไหวพอได้โอกาสหมอผีผาแดงก็เตรียมไพร่พลเดินทัพผีไปรบกับพวกพญานาคให้หายแค้นบริวารผีท้าวผาแดงมีเป็นแสนแสนเดินเท้าเสียงดังอึกทึกปานแผ่นดิน จะถล่มเข้ารายล้อมเมืองพญานาคเอาไว้ทุกด้านต่างฝ่ายต่างใช้อิทธิฤทธิ์ทรบกันนานถึง7 วัน 7 คืนไม่มีใครแพ้ใครชนะฝ่ายเจ้าพ่อศรีสุโธเจ้าเมืองบานซึ่งแก่ชราภาพมากแล้วก็ไม่อยากก่อกรรมก่อเวรเพราะต้องการไปเกิด ในแผ่นดินพระศรีอริยมไตรอีกจึงไปหาท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นใหญ่ ให้มาตัดสินความ ท้าวเวสสุวรรณจึงเรียกทั้งสองฝ่ายมา โดยให้ทั้งสองฝ่ายเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทราบท้าวเวสสุวรรณจึงบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นผลของบุพกรรมหรือกรรมเก่าแต่ชาติปางก่อนที่ตามมาในชาตินี้และทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผลกล้ำกึ่งกัน จึงให้ทั้งสองเลิกลาไม่ต้องเข่นฆ่ากันอีกขอให้มีเมตตาต่อกันและให้ทั้งสองฝ่ายรักษาศีลห้าปฏิบัติธรรม และให้มีขันติธรรมต่อไปท้าวผาแดงและพญานาคได้ฟังคำสั่งสอนของท้าวเวสสุวรรณก็กลับมีสติเข้าใจในเหตุและผลต่างฝ่ายต่างอนุโมทนาสาธุการเหตุการณ์ร้ายจึงยุติลงด้วยความเข้าใจมี